ครับก็ขอสวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นด่านอะไร อะไรดีเนี่ย นี่คือเรียกว่าด่านอะไรครับ
เกมครู
เกมคุณครูต้องทำยังไงครับ สอนป๊าป๊าเล่นหน่อย
โหด
ไว้จากเล่นนะ
นี่ถ้าเรา นี่
เราต้องหนีคุณครูใช่ไหม
ป้ายา ป้ายา
สวัสดีฉันหล่อไหม ไหนคุณครูไม่เห็นคุณครู นักเรียนก็ไม่เห็นสักคน เอ้ยทำไมตัวฉันเล็กอย่างนี้ ตัวฉันเล็กมากเลยอะ หืม
เฮ้ยป้า
นั่นคืออะไรอู้ดินสอใหญ่กว่าฉันอีกโอ้เราต้องเก็บดินสอ
กินดิสอ
เก็บดินสอแล้วไปตามลูกศรใช่ไหม
ไม่ใช่
ต้อง
<laughs> ใช่ดิ
ใช่สิ ลูกศรอยู่ข้างบนนะกระโดดอึ๊บดึบดึบ
ไม่ใช่นี่ มัน
อึ๊บอึ๊บโอ้ยตก
ยากนะ
กระโดดใหม่กระโดดใหม่
ป้าหาบันไดดิ
กระโดดใหม่
ป้าหามัน
บันไดไม่มีบันไดให้ปีนด้วยอ่ะนี่ไงเราก็กระโดดได้นี่ไง
ป้าไม่ มีบันไดให้
ลูกศรมันไปทางช่องลมเนี่ย
เฮ้ยป้าปีนได้ไงอ่ะ
ทางช่องลม กระโดดดึบดึบดึบ ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูนี่ไง ไปตามลูกศรสีม่วง
เอ๊ะป้าได้แล้ว สีเขียว
นี่ช่องลม
เอ้ยสีฟ้าเอ้ย
ไปตามช่อง
มันได้สีชมพูไม่ใช่หรอ
เราต้องไปทำอะไรเนี่ย
ไป
นี่เหรอไป
เฮ้ยป๊าเริ่มเก็บดินสอ
เอ้า ลืมวิ่งไม่ทันแล้ว เดี๋ยวค่อยกลับไปเก็บ
ต้องกลับแล้วเหรอ
ลอง ฝึกกระโดดตรงนี้ก่อนฝึกดึบดึบ โอ้ข้างล่างดูดิ
จะดึบ
แหลมเปียบเลย
ระวังล่ะ
ถ้าเราตกไปแล้วก็
เบอร์
ทะลุลำไส้แน่
เดียง
เฮ้ยไม่กล้าเดินนะกลัวความสูงกลัวความสูง เฮ้ย
อ่ะปึ้งกลัว
อันนี้คืออะไรไอ้สามอย่างนี้คืออะไร
ปึ้งกลัวความเตี้ย
กลัวความเตี้ยมันมีด้วยเหรอกลัวความเตี้ย
ก็จริงอ่ะ
<chuckles> มีแต่กลัวความสูง ดึบดึบดึบ
ปึ้งกลัวความเตี้ยไม่กลัวความสูง
นี่ไปยังไงต่อ ไปไม่ได้อ๋อข้างบนนี่เองบันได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 เท่ไหมล่ะท่าปีนบันได
ไม่
ปุ๊บเอ้ย เส้นนี้มันต้อง
ไปเลยกันลูก
รัศมีความร้อนแน่เลยกระโดดข้าม
มันเป็นสายไฟฟ้า
เจอดินสอแล้ว
ป้าไม่เก็บอ่ะ
กดปุ่มกันปุ๊บปุ๊บ
ป้าเก็บเร็วป้า
เดี๋ยวไปเก็บโอ้ทำไมดินสอมันคือดินสอยักษ์นี่
เดี๋ยวไปเก็บ นี่ต่อยักษ์
เราจะเก็บดินสอได้2ชิ้นแล้ว ถ้าเราครบ10ชิ้นเราจะเอาไปทำอะไร
ระวังมันหายระวังมันหายล่ะ
มันมีหายด้วยเหรอ อู้
ระวังไว้ก่อน
ตก
เฮ้ย
<chuckles> ไม่ทันตั้งตัว ดึบดึบดึบ
ตกมาถึงตรงนี้เองเหรอ
อ่ะเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มตรงนี้ใหม่
เอาใหม่เฮ้ยป้าลองเดี้ยงดิเดี้ยงมันจะได้
โอ้โหนี่ถ้าเรา ไม่เอากลัวมัน กลัวความแหลม
<laughs>
<chuckles> เอ้ย
กลัวความแหลมแต่มีคนหนึ่งที่กลัว
น่ากลัว ไอ้กลัวความแหลมในที่สุดก็โดน
<laughs>
เอาใหม่
แต่เป็นเซี่ยวๆแต่เป็นลูกชิ้น
เสียวเสียว <chuckles> ลูกชิ้นเลย
ลูกชิ้น
โอ้โห
ลูกชิ้นหู
มันไกลจังอึ๊บ
ลูกชิ้น5 ดาว
ปุ๊บ เอา
อีกแล้ว
ถ้ามันตกตรงนั้นมันก็มาอยู่ใน
เอาปลาลองเดี้ยงดิ
ฐานตรงนี้
ลองเดี้ยง
ไม่เอากลัวความแหลม
อีกแล้ว
อึ๊บ
ก็เดี้ยงก็ได้เกิดใหม่เหมือนเมื่อกี้ไง
เอ้ย <chuckles> ไม่เอากลัวความแหลมน่ากลัวมากเลยช่องทางก็แคบแคบ
มันช้าไหม เอาปลาลองก็อันนี้ดิมันเสีย
มัน
robux อะ
มีไว้จะไปเสียทำไมเอ้าโดนอีกแล้ว ไม่มันกระโดดยากอย่างนี้อะ ไม่รู้มือเลยอะ
เดี๋ยวปุ้งเล่นให้บ้าแมว
ไม่เอาไม่เอา ขอเล่นเองเล่นฝึกเล่น
โอเคเดี๋ยวให้เล่น
ฝึกเล่นไงเล่นเก่งๆแล้วเราจะไปเล่นด้วยกัน
เอ้ย ลอยพี่
ปีนดึบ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 
ป๊าป๊ามันลอยอ่ะตอนที่ปีนอ่ะ
ตรงนี้หลายรอบแล้วเนี่ย
ต้องพี่บดป๊าป๊าเอ้ยป๊าป๊าเก็บตรงนี้
โอ้มีลิฟต์ให้กดด้วยอะ ขึ้นลิฟต์มาแล้วบุ๊บ
ถ้ามันหล่นไปเอ้ยป๊าป๊าเก็บดินสอ
อ้าวดินสอ ลืมเก็บดินสอ
เอ้า
เอ้ย
<laughs> ลืม ไฟฟ้าฟาด
เออ ไปก่อน นะ ดึบเราไม่เน้นเก็บดินสอเราเน้นเดินอุ๊บติดหัวอุ๊บร่วง
<laughs> รู้ว่าไปโดนหนามเลยอ่ะ
ดุย ทะลุหนาม
อ๋อรู้แล้ว
เอาใหม่
เรากลับไปตรงที่
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
แรกๆเลยไหม
กระโดดอึ๊บ
กลับไปที่แรกๆเลยไหม
เริ่มอะไรเราจะมาถึงครึ่งทางแล้วเราจะไปเริ่มใหม่ทำไม
เอา
นี่ เริ่มชำนาญแล้วเริ่มชำนาญ่แล้ว
นี เฮ้ยพี่ป๊าป๊า
เดิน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 เลี้ยวเลี้ยว
ป๊าระวัง
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวค่อยๆเดินค่อยๆเดินน่ากลัว
เรามีสองขา
กระโดดดีใจดีใจปุ๊บ
ดีใจระวังเดี่ยง
เอ้ยโดน ดีใจเพลินไปหน่อย
ดีใจระวังเดี่ยง
ลืมเห็น ลืมดูเลเซอร์ มันคือเลเซอร์หรือมันคืออะไร
เลเซอร์เอ้ย
เข้าทางช่องแอร์เหมือนเดิมไฟฟ้าช็อต
ไฟฟ้า
ปุ๊บ
The Flash
เอ้าล่วงมาตรงไหนกัน ไม่ใช่อย่าบอกนะว่าเริ่มใหม่นะ
ก็เรียกว่าทางนี้ ไม่
เป็นช่องลับ
เฮ้ยระวังกลัวครูอ่ะตรงนี้คือ
คุณครูจะอยู่แถวนี้ใช่ไหม
ใช่ตรงนี้คือที่ครูจะมา
เปิดประตู คุณครูคุณครูครับอยู่ไหนครับผมมาแล้วครับผมจะมาเรียนหนังสือครับ
อยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับ
คุณครูครับ ไหนไม่เห็นคุณครูสักคน
ผมจะขึ้นไปเรียนหนังสือครับ
ก็ไม่เห็นเพื่อนด้วยนี่ไง
นี่ไงคุณครู
อุ้ย ครูน่ากลัว
คือได้
ไปแล้วคุณครูใหญ่คุณครูใหญ่มานี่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 
ไม่เล่น บอส
<laughs> คุณครูจะจับเราไปทำอะไรอ่ะ
ไม่ พอมาพอมา
ผอ.เหรอก็คือผอ.ผอ.นี่วิ่งหนีผอ.วิ่งหนีผอ.ฉันไปแล้ว
มา
ฉันไปแล้วคุณค
น่ากลัวปากทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
รูน่ากลัวหนวดเขาเฟิ้มน่ากลัวไม่อยากเรียน
ทำไมปากเป็นอย่างนั้นอ่ะพอ
กลัวคุณครู
เงี้ยว
ครูต้องดุแน่ๆเลย
เอ้า
ครูไม่ตามแล้วมั้ง
พอไม่มา
ผอ.
พอ
ไม่มาแล้ว
ใช่พอไม่มาแล้ว
เดิน สบายแล้วทีนี้
ไม่เอาเร็ว
อันนี้คือโอ้เป็นสะพาน
กลัวความสูงไหมป๊าป๊า
ไม้ กลัวดิ
เอาไปกลัวความเตี้ย
กลัวความสูงแต่กลัว
กลัวความเตี้ย
<laughs> กลัวความเตี้ยอีกอะ กลัวคุณผอ.มากกว่าเมื่อกี้ เอ้า
น่ากลัวมาก
ลื่นลื่นลื่น
ไปอย่าลืม
ปีนไต่ปีนไต่ปีนไต่ อ้าวอันนี้คือที่ไหนเนี่ย
เฮ้ย ป้าถ่ายแล้วก็ถ่าย
ไต่ อึ๊บเอาตกอึ๊บปีนอึ๊บอึ๊บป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 ุ๊บเออไม่เป็นอย่างงี้ <laughs> เกือบร่วง อึ๊บ ดึงหนึ่งเอ้าร่วงอีกแล้วไปเริ่มใหม่ตรงไหนอีกเนี่ย
มันไม่อยู่ตรงนี้
เอ้า
มันไม่อยู่ตรงนี้ทำไงอ่ะ
นี่เรา ฉันอยู่ตรงไหน
บ๊ายบายทุกคน
มันคืออยู่ตรงไหว มันทำไมมันเลี่ยงอ่ะทำไมมันตัวแตกอ่ะ
เอา
ปุ๊บเอาอีกอะ ทำไมอ่ะทำไมมันข้ามยากอ่ะโอ้อ๋อถ้าตกตรงนี้ก็ ไม่เหลือเลยเหรอ
ไม่ได้อ่ะแบบปื้มทำไม่ได้
เดี๋ยวพยายาม ปุ๊บปุ๊บมา
นี่ป๊าป๊าทำไม่ได้เหรอแต่ ปื้มให้ทำนะเฮ้ยป๊าป๊าได้แล้วอ่ะป๊าเริ่มทำได้แล้ว
อ่ะ เดี๋ยว นี่ไงเนี่ย เริ่มแล้วปุ๊บ
ป๊าเริ่มเฮ้ยป๊าป๊าได้แล้ว
นี่แน่ อึ๊บ เอ้ยเริ่มชำนาญ่เริ่มชำนาญ
นี ป๊าป๊าได้แล้ว
โอ้โฮเหลืออีกตั้งครึ่งทางแน่
เฮ้ยดูภาพตรงนั้นดิทุกคนเมื่อกี้
ไม่เหลืออุ๊บ
โอ้
อุ๊ย
ชอบอ่ะเอาไปชอบ
ทำไมมันเด้งไกลจังเลยอะ
นี่น่ากลัว
เด้งสูงมาก
น่ากลัว
เจอดินสออีกแล้ว
เก็บปะ
เก็บดีไหม <chuckles> จะไม่เก็บแล้วเมื่อกี้ด้ามที่4อุ๊ย ข้างหน้ามีลูกบอลนะ
ลูกบอลสามกลม
ลูกบอลหลากสีถ้าเราโดนเนี่ยเราคงร่วงไปกับลูกบอลแน่ๆเลยแล้วโอ้โฮพูดไม่ทันขาดคำตัวหมุนติ้วๆๆๆเลยแตก
เช่นโอ๊ย พูดไม่ทันขาดคำอ่ะ
<chuckles> เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เราต้องรอจังหวะ
เดี๋ยวดูจังหวะดีๆปุ๊บๆไปทีละช่อง
มัน จะหยุดให้เราก่อน
เออต้องแอบตรงนี้ต้องแอบตรงนี้ปุ๊บดูจังหวะปุ๊บ ฉันเห็นนายนะไอ้ลูกบอลปุ๊บปั๊บๆๆรอดแล้ว
อย่าทำฉันโดยที่
ตรงไหนต่อดึ๊บอ้าว <chuckles> มา
เอ้ย
เรียบร้อยตรงนี้อีกแล้ว
เราเดี้ยงอ่ะป๊าป๊าเดี้ยง
เออ เอามา
เราเดี้ยง
เริ่มตรงไหนต่ออ๋อเริ่มดีนะไม่ใช่ไปเสี่ยงลูกบอลต่ออ้าว
เฮ้ยเฮ้ยจริง เอา
มันไกลเกินอะกระโดดไม่ถึงอะกระโดดยังไงสอนหน่อยกระโดดยังไงต้องยังไง
เรา มันเดี้ยงอ่ะ
เดี๋ยวเล็งก่อนเล็งก่อนดึ๊บ1 2 3 นี่แน่นึบปุ๊บโอ้โฮ
สอนให้ กระโดด
ตรงเนี้ยมัน
เฮ้ย
สูงแล้วมันก็ห่าง
มัน ห่างอ่ะ
มันสูงแล้วมันก็ห่างเป็นระดับขึ้นปุ๊บเอาดูดิไม่ถึงอะ
อ้าวล้ม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องฝึกใหม่ฝึกก่อน
ฝึกไว้ก่อน
ฝึก บ่อยๆ
ฝึก
ปุ๊บปุ๊บ ฮึบนี่แน่
เราอยากเป็นคุณครูอ่ะ
ฮึบฮึบอ้าวเนี่ยตรงเนี้ยมันไม่ถึงสักที
อยากเป็นผอ.เกียอ่ะป๊า
เออ ผอ.มีหนวดๆอะเนาะ
ใช่
เมื่อกี้นะ
ผอ.เกียที่เราหนีผอ.มา
โอ้ ผอ. น่ากลัวมากเลยผอ.
อยากเป็นอ่ะรูปผอ.ตรงนั้นอ่ะ
ผอ.
ต้องเสีย Robux อ่ะ
อืมไม่เอาไม่อยากเป็นอะ
แต่เราอยากเป็นนะอยากเป็น
ตรงนี้มันไม่ ผ่านสักทีอะทำยังไงอะ
ทำไง
เออจะกลับไปก็ไม่ได้ลูกบอล
เออ
น่ากลัว
น่ากลัว
โดนลูกบอลเอ๊ยอ้าวร่วงๆๆเฮ้ยไม่ทันตั้งตัว
เรามาหล่นกันยู เรามาเสีย Robux กันเสีย Robux
ไม่อยากเสีย
นะแต่เราอยากเสียเพราะเรามี Robux เท่าไหร่อ่ะ
อือฮึ เอาเป็นว่าคลิปนี้เราขอตัวลาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากติดตามช่อง
ปลื้มโปรด
Pluemprod โลดแล่นด้วยนะครับสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยววันหลังเรามาเล่นกันใหม่ด่านเนี้ยเดี๋ยวต้องไปฝึกมาก่อน
โลดเล่น บ๊ายบาย โอเค ฝึกก่อนมะ
สวัสดีครับ